ชนะ เก้าพัน ดาวเขาลงสไปเฮ้ย วิเฮียติดขี้ด้วยสัตว์ผมไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วนะเมื่อกี้ วิเฮียผมตายผมตายปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย โอ้ยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหนี่แก๊กแต่ละตัวกูอย่างชอบเลยว่ะ เป็นได้ไรสัตว์ฮะรักผัวมึงมากดิวันเดอร์เป็นผัวมึงหรือไงเออสุดตีนสุดตีนยกเออเออนาตยาเม็ดทองยอดไปเลยมันปรับอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเทลเม็ดทองอุ้ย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 แก๊กเม็ดแสดอุ้ยอุ้ยกูเจ็บอุ้ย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 เหี้ยตายหมดเลยเหรอ แก๊กแก๊กทักมาหน่อยครับใครเป็นแก๊กเมื่อกี้ขอขอมีนาตยาเม็ดทองมาเล่นด้วยเดี๋ยวเอาแก๊กมาดึงให้นาตยาเม็ดทอง combo เร็วๆเฮ้ยคุณแม่นจริงใครก็ได้มีไหมหรือแก๊กเม็ดทองก็ได้มีไหมแก๊กเม็ดลุงไม่เอาแก๊กเม็ดทองก็ได้แก๊กเมื่อกี้มึงเปิดชวนได้ไปส้นตีนเนี่ยใครเนี่ยเข้ามาดีไอ้หนู มึงนี่โดนใจกูมากเลยแก๊กคุณอยู่ปะเนี่ยมึงไม่ให้เล่นเกมหน้ามึงไม่ได้เล่นแล้วนะแก๊ก แก๊กไปไหนอ่ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากคนละไลค์คลิปนี้ด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ให้ผมด้วยแก๊กไปไหนอ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ทีมของคุณเฮียอะไรมันพูดเฮียอะไรนะมี challenge อะไรอีกปะครับอยากได้จังเลยอ่ะอะเดี๋ยวเรามาเล่นนาครอสสายปกติกันละกันนะครับผมนะสายปกติที่ผมเล่นเมื่อกี้คือแทงล้วนเลยนะครับก็คือ work มากคือเพื่อนเล่นดีมากเลยครับชนะ เก้าพัน ดาวเขาลงสไปเฮ้ยขอบคุณน้องสไปหายไปนานมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับชนะ เก้าพัน ดาว ไม่มีอะไรแบบพี่ทำเลยใช่ไหมใช่แค่ชนะเลยใช่ปะครับ โอเคครับขอมาครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเล่นนาคอสแน่เลย นั่นไง เห็นเขาเล่นแก๊กบ้างก็เลยจะเล่นบ้างครับจะรอดไหมเรามาดูกันครับ เมื่อกี้เพื่อนเล่นดีมากๆเลยนะทุกตำแหน่งเลยจริงๆแบบอาจจะมี mage ที่แบบอาจจะเล่นไม่ดีเท่าเพื่อนแต่ว่าแบบก็ไม่ได้เลวร้ายเลย ลิงหายไปไหนวะเดี๋ยวแล้วมึงนะคุณอภิเษกสวัสดีครับ
skill สอง ยังไม่พร้อม
โอเคครับเราได้มาตัวหนึ่งแต่ว่าเพื่อนลำบากแล้วครับ อุ้ยชนะ เก้าพัน ดาวเลยเหรอ โอ้ยเฮียโอ้ยอยากได้โอ้ยอย่าโลภอย่าโลภ
รู้คิดจะยัง เห็นความคิดไหม
ยิ่งเราโลภเรายิ่งจะไม่ได้ใจเย็นวีไปเอามังกรก็ได้ครับไปเอามังกรได้บนเยอะบนเยอะไปเปิดมังกรเลยปะไปเปิดมังกรเลย อุ้ยเฮียติดขี้ด้วยสัตว์เอาดิเอาดิได้ปะ เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วนะผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้วนะผมเจ็บมากๆเลยครับ มันจะเข้าฟ้าผมปะวะเทล เทลเม็ดทองนาตยาเม็ดทองหมดเลยนะครับเกมนี้นะครับเรามาดูกันนะครับเขาจะแบกเราได้ไหมหุยเขาจะเข้าฟ้าผมเลยปะเนี่ย เฮียเลยเปิดอันตีไปสัตว์เปิดปะเปิดปะเปิดปะ เป็นได้ไรสัตว์ฮะรักผัวมึงมากดิวันเดอร์เป็นผัวมึงหรือไงเออสุดตีนสุดตีนยกเออเออนาตยาเม็ดทองยอดไปเลยอย่ายืนแอคเออใครไม่มีดาวไม่เป็นไรนะครับกดไลค์ที่คลิปเฉยๆก็ได้ครับกดไลค์กดหัวใจให้ผมก็ได้ครับเฮ้ยผมรู้สึกมันเก่งขึ้นจริงนะมันตีไวขึ้นใช่ไหมรู้สึกว่าปกติมันจะแบบมันจะไม่ได้ออกขวานมันจะฆ่ายากกว่านี้โอเคครับผมไปเอา dark ไหมไปเอา dark ไหมทุกคนโอ้โห
กำลังไปช่วย
กำลังไปช่วยเย้โคตรเท่นึกว่าเสียงภาคแบบอุ้ยอุ้ยทำไม dark ตายไวจังอ่ะตายไวแปลกๆมันปรับอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเทลเม็ดทองอุ้ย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 แกงเม็ดแสนอุ้ยอุ้ยกูเจ็บอุ้ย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 เหี้ยไอ้เหี้ยออกไม่ได้เคลียร์คลิปก็ได้แล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรระวังนะนาตยาไม่มีอะไรครับผมพลาดเองมัวแต่ตื่นเต้นดูการดักของเม็ดทองครับดูครับ step การดักเดินมาสามอย่างนี้เดินมาสามงี้ flick ให้ไวเลยครับผมและฉีดไปฉีดไปครับลิงมาลิงมาครับผมเกิดผมเกิดผมเกิดครับผมเกิดครับอ้าวเทลเอ้ยเอาให้ได้เอาได้วันเดอร์เสียดายอ่ะไอ้เหี้ยเสียดายวันเดอร์ว่ะอุ้ยนาตยาไอ้เหี้ยทำไงดีอ่ะลิงปิดแน่เลยต้องไปรับเพื่อนก่อนนะไปรับเพื่อนก่อนโอเคครับโอเคโอเคเจอเวเลสทำไงดีวะใจเย็นผมไม่มั่นใจเลยอะคือมันหนาถ้ามันหนาขนาดนี้ผมจะไม่หยิบนาคอสนะสามแผงหน้าแต่ว่าเราเราต้องจุกแทนปะหรือว่าไงคือเราควรเล่นยังไงครับ split push ไปเรื่อยแบบแยกดันไปเรื่อยเหรอควรเล่นไงดีครับไปสู้ตรงๆนี้เวเลสลงมาแต่เต็มที่กับการเล่นก่อนนะเอานี่ก่อนละกันเอ้ยสวยใจตรงกันเลยว่ะเพื่อนใจตรงกันเลยเอาให้ตายโอ้ยเหี้ยรีเลือดบ้าไปแล้วเดี๋ยวผมกันลิงให้ผมกันลิงให้เห็นลิงป่ะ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 แป๊บนึงนะอุ้ยเหี้ยตายหมดเลยเหรออุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยตายหมดเลยเหรอตัวเหี้ยอะไรเหลือตัวเหี้ยอะไรมั่งอุ้ยผมน่าจะผมคิดไม่ทันว่าผมควรรับแทนเพื่อนว่ะชิบหายตายหมดเลยไฟเมื่อกี้เฮ้ยไฟเมื่อกี้เหมือนเราแบบเฟี้ยวแล้วนะ เก้าพัน ดาวอ่ะถ้าชนะเกมเนี้ยเฮ้ยเสียดายจังไม่เป็นไรสู้ๆเรามีเม็ดทองอยู่เชื่อมั่นในเทลเทลมันเล่นดีอยู่เว้ย late game เนี่ยเทลคนนี้เล่นดีอยู่สมอยู่ตายซะอุ้ยเฮียป้อมยิงกูอีกไม่ไม่ไม่ป้อมป้อมอันนี้อุ้ยสวยสวยเห็นไหมเลี้ยงเทลดีๆนะเว้ยอย่าให้เทลตายเทลเก่งจริงเทลเก่งจริงตัวนี้เก่งจริงครับเดี๋ยวผมเคลียร์ล่างก็ได้ผมเคลียร์ล่างก่อนเดี๋ยวผมเคลียร์ล่างครับเลี้ยงเทลดีๆ แม่งมีแต่ challenge พอเล่นปกติก็กดดันแล้วนะฮีโร่อย่างงี้มี challenge กดดันหนักไปอีกเมื่อกี้ อุ้ยเหี้ยผมตายผมตายปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
You have been defeated.
โอ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ยลิงกูโดนลิงตีตายจริงวะเนี่ย ระวังลิงลิงปิดนะระวังลิงปิดนะครับนาตาย่าลิงขวานะครับลิงขวานะครับลิงขวานะครับขวาสามตัวเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยช่วยแบบผมหน่อยวะผมขอโทษเลยวะ
Has been defeated.
อุ้ยสวย ลิงขวานะครับระวังนะครับ
An enemy has been defeated.
ผม ผมตื่นเต้นกับดาวอ่ะไอ้เหี้ย น้องไป กูตื่นเต้นเลยสัตว์เราควรตบลิงหน่อยไหมเหี้ยเดี๋ยวเกิดเกิน
Defeated an enemy.
เฮ้ยสวยว่ะแม่นจัด
Ultimate.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหนี่แก๊กแต่ละตัวกูอย่างชอบเลยว่ะโอ้ยสัตว์กูรู้แล้ว แป๊บนึงนึงเดี๋ยวเดี๋ยวลิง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  ผมตั้งค่านี่อยู่
Enemy ultimate.
ผมตั้งค่านี่อยู่เว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มัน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 กล้องเขาเรียกว่าอะไรวะกล้องเหี้ยอะไรนะ แป๊บนึงนะครับผมไม่ถนัดอันนี้ กล้องตามมุมภาพอ่ะ
กำลังไป
เดี๋ยวตีกลางครับสวยสวยสวยเก้าพันดาวหลอมหลอมเราจะไม่สามธงสามทางเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะครับผม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวแป๊บนึง หาลิงเดี๋ยวผมตบลิงผมต้องตบลิงให้เพื่อนให้ได้เว้ย เพื่อนเพื่อนเล่นดีแล้วครับ ผมเปิดให้ปะผมถึกกว่า อยู่ใน L ซ้าย
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยแม่งตีไอรีล่วงเลยวะกดเกาะไม่ทันเลยฮะ หูแรงเกิน ใส่รูนมาเป็นเลทห้าเม็ดนะครับเอาเวกห้าเม็ดนะครับเผื่อใครถามนะเลทห้าเอาเวกห้านะครับสีแดงสีม่วง สปิริตเจ็ดเม็ดเอสลิเวอร์สามเม็ดนะครับผมสีเขียวดราก้อนคอนะครับ อุ้ยเหี้ยแตกเลยวะ ชนะเกมนี้ได้ เก้าพัน ดาวจากน้องสไปร์สุดหล่อนะครับผมขอบคุณครับ ตึงวะก็ก็ก็เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นดีก็ก็ถือว่าแบบไม่ได้ตึงเวอร์นะแต่ก็แพ้ได้ไม่ได้ตึงแบบเขาไม่ได้อ่อนนะหมายถึงว่าแบบมันไม่ได้ตึงจนเราสู้ไม่ได้อะ เราสู้ได้อะแต่แค่ผมไม่แบกแค่นั้นนะ
รวมตัวเตรียมบวก รวมตัว
เฮ้ยลิงลิงคนเดียว หนีแล้ว ส่วนกูจริงดิ ตายซะไอ้เหี้ยโง่อันนี้โง่ โอเคโอเคสวย เฮ้ยสวยไอรีเกิดแล้วไอรีเกิดแล้วเดี๋ยวผมตามไปนะ โอเคจบได้จบเลยนะเว้ย จบได้เอ้ยไฟนี้จบเลยจบเลยเดี๋ยวกูกูไปกูมากูมากูมา เนี่ยแกก็แม่น
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเก้าพันดาวอุปละฮิบัลละหนาขอตัวนำโชคแล้วว่าเอ้ยเอ้ยโอ้ วันนี้เป็นเปมคุณบอยอยู่ป่ะคุณบอยขออีก challenge ได้ป่ะฮะ
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
มาให้ครบครับน้องเจคุณบงคุณบอยอะครับน้องสไป ขอเก้าพันดาวด้วยครับน้องสไป เฮ้ยแต่เกมนี้ฮีโร่เขาตึงนะ เฮ้ยผมดีใจที่เพื่อนเล่นดีมากเลยครับขอบคุณมากสมเม็ดทองจริงครับอันนี้เป็นเทลเม็ดทองแล้วก็นาตาย่าเม็ดทองนะครับแก๊กก็เล่นดีแก๊กเม็ดแซดนะ อดเล่นแล้วนะไอ้แก๊กเกมเมื่อกี้อดเล่นแล้วนะมึงทักช้าอดเล่นทักช้าเอง อยากเล่นก็กด sub เลยก็ เอ็ม วี พี สองเกมติดไปดิครับ นาคอสมาว่ะทุกคนดูดิ นาคอสมาจริง กูว่าเล่นวันนี้กูก็ไม่แพ้แล้วมั้งอันนี้เป็นเซต item เมื่อกี้นะครับผมที่ผมเล่นนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นโซลิเวอร์ดูบ้างนะครับผมขอบคุณครับคุณกิติศักดิ์หนึ่งร้อยดาวเป็นเทลเม็ดทองแล้วก็นาตาย่าเม็ดทองนะครับขอบคุณที่แบกผมด้วยนะขอบคุณไอรีด้วยที่แบบทำงานกันอย่างหนักเลยนะครับผมขอบพระคุณครับ <laughs> แดกนิ่มคนเดียวเลยกู
ผมอ่ะ อืมกะละเลงต่องแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ อืมไทยหน้าบทสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม